ฟนคนนี้คือแฟนคนแรกที่ไปอยู่กินด้วยกันจริงๆอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเหมือนพี่เขาอึดอัดเขาเริ่มบ่นกับหนูว่าเขาเหนื่อย
อืม
หนูก็ตกใจเพราะว่าแบบมันกระทันหันมาก
อืม
ซึ่งตอนที่เขาเดินหันหลังไป หนูก็ไม่รู้เลยว่า หนูจะไม่เจอเขาแล้ว คือพ่อก็พูดมาคำนึงว่าไม่เป็นไรแบบพ่อก็ไม่ทิ้งเธอแล้วหนูก็เลยหยิบโทรศัพท์มาหนูตั้งใจจะถ่ายสตอรี่แล้วหนูไม่คิดว่าคลิปเนี้ยมันจะแมสขนาดนี้คนดู สิบล้านวิวอะค่ะ
โอ
แล้วก็คอมเมนต์เป็นหมื่น
้
ด่าแรงก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็เหมือนพูดผ่านแชทเพื่อนมาว่า คือกำลังแสดงอะไรอยู่ พี่ไม่อยากเกลียดไปมากกว่านี้
อืม
หนูจะบอกว่าหนูขอโทษ แล้วก็หนูไม่มีเจตนาให้ใครมาว่าพี่เลยจริงๆ
ทุกวันศุกร์สี่ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวีเอชดีช่อง สามสิบสี่